ฮัลโหล1 2 3 4 5
ขายบัวลอย
นี่แม่เดอะ
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5
บัวลอยใช่ไหม
ฮัลโหล
กล้องหน้าได้ปะ
กล้องหน้าได้
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 test
<laughs>
ทดสอบฮัลโหล1 2 3 4 5
วันนี้กองแผนมีงานอะไรคะ
ทดสอบ test test
น้องอ้อย
ได้เลยมั้ง
อะไรนะ
มีงานอะไรคะ
ได้
วันนี้กองแผน
โอเค
วันนี้กองแผนมีงานอะไรน้อย
มาแล้วน้อง
ไอจานเลย
เสียงแบบเสียงแห้งเลยบ้าง
เออ
ธรรมดาของ
อันนี้ก็ถวายพระด้วยเลยใช่ไหม
ผู้ที่มีงานเยอะนะครับ
ถวายด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันมาเอาจาน
ฮัลโหล โอเค ได้ ได้ครับ
บอกแล้วหัวเช้ากินน้ำค้างไม่เชื่อดิ
ฮัลโหล1 2 3
นี่คือการเตรียมตัวของเจ้าหน้าที่
ขออนุญาตทดสอบ โอเค
นี่เตรียมผลไม้น้องการ
ก่อนกินมั้งนกว่า
หัวหน้าหนู
เออจานไม่ช่วยได้นะ
นี่คือเบื้องหลังนะคะเบื้องหลังไอ้แปลงก่อนร่างกายตลอด
เบื้องหลังไง
เบื้องหลังอันนี้ได้
ไม่ชอบค่ากล้องเหมือนออฟเลยที่แป้ง
เอาเบื้องหลังอีกแล้ว
หลังเบื้อง
โอ้มีดอกไม้ยุ่สวยเลยขาวกันนะพี่นู่เลยนี่
เอาไทยไฟเฟอร์
เออ
ขนมปกเปียกเดี๋ยวค่อยกิน ที่มือปีวะ
ที่มือปี
กินชาเปากันก่อนเราไม่ได้กินอะไรกันทีใช่
เรากินข้าวมาเต็มเลยเต็มพุงเลย
ตัวซับดัง
นก กินแล้ว กินหมูปิ้ง
นี่พี่หนูซื้อชมพู่มาลูกใหญ่
โอ้ยยะยะยะ
ซื้อกินนะซื้อ
เป็นคนทำบุญนะ นินทาออกคลิปนะ เนี่ยพี่หนูซื้อมาใช่ไหมลูกเท่านี้
ทำเลย
เสี่ยงว่าถือกินสูรู้เล็กพอถือทำบุญสูรู้ใหญ่วะ
ว่าเราใช่ไหม หมายที่เนี่ยสวยจัดสวยจัดกันสวยมาก
ไม่นั้น
นี่ส้มเจ๊พรนี่
เดี๋ยวอันนี้
โล50สนใจสั่งได้ ปลอดสารพิษ
อะไร ผลไม้ดูข้างในผลไม้
เออเอาจริงเออ
จริงนะ
ใช่เอาไปไหน
เดี๋ยวไปอยู่ในคลิปแหละเดี๋ยวไปกองแผนนะ10 โมง9 โมงครึ่ง
งานกันเลย
งานสวด
ของแพทย์ที่ว่าผมไปยกโต๊ะยก
เออนั่นแหละมีขาหมูมีอะไรต่ออะไรเตรียมเต็มไปหมดเดี๋ยวไปนะ
ระวังนะ
เฮ้ย นี่แหละอยู่ในคลิปแล้วบ๊ายบายหน่อย
พาภาระเยอะ
อันนี้ถวาย คารวะ
ถวายคารวะ
กินผลไม้ก็ได้
อันนี้ไปปอกเอาไปตั้งจานเลยปอกไปมันช่วยๆบาน
กินมันก็เต็มพุงเลย ทำหน้าที่สร้างภาพพี่ฝนสวัสดีค่ะ
พี่แอน เมื่อวานเธอซื้อกระโปรงไปแล้ว
ป้าดานะป้าดานะ นี่จะได้
แอนบอกพี่ฝนว่าเขาทำห้องไม่ห้องพอ
นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่เขาถ่ายอยู่นะเนี่ยมันจะมันเอ้า
เห็นว่าเชิญในอำเภอ บอกแกใช่ไหมเห็นในอำเภออยู่ไหม เห็นถาม พี่หนักอยู่อะถามหนักอยู่
พี่พรอย่าให้เองนะ
แอนนู่นนายกบอกให้เอารั้วออกไปซะ เอารั้วออกเลย
งามยามดีนะครับ ได้จัดให้มีพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อปัดเป่า สิ่งที่ ไม่ดี นะครับถือปฏิบัติกันมานะครับความเชื่อถือของ เราชาว พุทธนะครับ ครับช่วงนี้พระคุณเจ้า นะครับ ทราบข่าวว่า เจ้าภาพ หรือว่าน้องวิชัย ได้อาราธนานิมนต์ช่วงนี้ พระคุณเจ้าก็ประจำอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อย หนวดนะครับ เราจะได้เข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา ตามลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองสามารถชนะเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่ตั้งของในจิตใจของเราชาวพุทธครับ ปูเชมิอิมินาสักการเรนะสังฆังปูเชมิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิปูชยามิ วานกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวานกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวานกาโลอายัมปทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยกมาได้เลยครับใส่ทานได้เลย
เอาข้าวให้หมดก่อนนะ
อย่างละห้าอย่างละห้า ช่วยเสิร์ฟร้าน ไม่ใช่ พระไม่ต้องพักถวายน้ำอย่างเดียวครับ น้ำขวด
ประเคนภัตตาหารทั้งหมดเอาแผ่นเท้า สุภาพสตรีก็ได้ นะครับเพราะฉันพร้อมที่จะรับ นั้นก่อนนะครับ
ฝั่งนี้บ้างพี่ปูมาฝั่งนี้บ้างพี่ปู
ท่านก็เชิญ นะครับร่วมด้วยช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้นะครับ กับสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรของเรานะครับ เจ้าภาพใหญ่ก็กองแผนและงบประมาณโดยพี่วัฒนานะครับได้นำน้องท่านผู้อำนวยการกองช่างผู้ชำนาญ
ตัวนี้ตัวพี่ปูนะ
อำนวยการกองแผนนะครับคนใหม่นะครับก็เป็นสิริมงคลนะครับของตัวของท่านแล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับท่านผู้มีเกียรติมาให้เกียรติแล้วก็มาให้กำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
พี่พรได้ยังพี่พร
เที่ยงธรรมนะครับ ตามแบบฉบับที่ได้ หลวงพ่อสอนไว้นะฮะก็วันนี้เดี๋ยวก่อนจะกลับนะครับก็ขอเชิญท่าน กิจกรรมหรือว่าร่วมบุญในวันนี้นะครับก็เชิญทุกคนทุกท่านนะครับรับประทานอาหารกันก่อนกระผมก็ได้ รับเชิญนะครับจากผอ.แล้วก็น้องชัยนะครับกิติวัฒน์ชนะก็หรือว่าสานิกอบจ.นะครับก็มาทำหน้าที่ตรงนี้ บางสิ่งบางอย่างฝ่าซ้ำไปบ้างเสียงแหบเสียงแห้งไปบ้างนะครับอาจจะไม่ไพเราะพระนหู
บอกว่าพระวันตุเตเรามีน้ำอด
นะครับ
อย่างนั้น
แกตอนนี้แกไปอะไรเขาเรียกอะไรเป็นไฮไลท์ของแกถ้าไปสวนแกกินทุเรียนกับกาแฟ ขออนุญาตเอา แกงส้ม เอาไม่ได้หรอ คุณสามารถขอเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
สุดยอด
ได้แล้วนะคะ เอาอีกได้หนมชั้นหนมชั้น น้องปลา
ฉันที่ไม่ใช่ ตาย ได้ขาหมูยัง เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้นะ หนูเขารอกินขาหมู
โอเคขาหมูอยู่ไหนพี่ มี
ขาหมู ขาหมู
พี่แอนเอาข้าวยังเอาเลยเอาจานนี้ติดขาหมูนิดเดียวไม่เป็นไรนะ
ได้ได้
เอาหนังมา
เอา
อันนี้เก็บไว้ครอบก่อน
โอ้ขาหมูแล้ว
ให้สะใจเลยนะพี่แอนนะ
โอ้ บับควาย
นี่
ขาหมู
ขอบคุณครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ตักให้เลย
น้ำจิ้มหมดเหรอ
คากิ
โอเคโอเคเดี๋ยวมาเอาน้ำจิ้มเดี๋ยวมาเอาน้ำจิ้ม
ไหนคากิไม่มี
ขอเนื้อ
นี่ไงเอาเนื้อ
ยัง
อร่อยนะคะขาหมูแล้วแม่ค่ะ
กินยัง
ยังกินอยู่นะ ไปตัดให้ก่อน
มันจะระบายรถได้แต่คืนจะปิดเพราะว่ามันมีทางอาวุธอยู่ ได้เพื่อระบายรถไง ก็ถึงต้องปิดแต่มีวงจรปิด อยู่ไปวันๆ